สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มเราเนี่ยเราจะชอบแบบเอาข้าวลงมาต้มให้ข้าวสุกในหม้อเลยเละๆไปเลยค่ะ พอดีวันนี้เราเป็นไข้นะคะ ตั้งแต่เช้าอาการหนักพอสมควร แล้วตอนเย็นเลิกงานก็ เจอฝนเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งถ้วยถ้วยมะตูมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาซุปก้อนมาใส่อีกหนึ่งก้อนนะคะ ต้มจนข้าวสุกค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็จะมี เห็ดออรินจินะคะ อ่อนหมูค่ะ ล้างจนสะอาดและสะเด็ดน้ำและก็เตรียมรอไว้เลย เอาไว้ให้ข้าวสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยเอากระดูกหมูลงไปใส่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ เราเจียวเอง หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาหมูใส่ก่อน หมูก็เอาลงไปต้มในนี้นะคะ ต้มต่อไปอีก สิบห้านาทีค่ะ ในน้ำเดือดๆแบบนี้เลย ค่ะ พักเขาไว้ก่อนให้เขาเดือดไปอีกสิบห้านาทีนะคะ เวลาครบสิบห้านาทีแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดเยอะมากค่ะ แต่ใส่หมดเลยขี้เกียจเก็บ เห็ดก็คือแป๊บเดียวก็สุกนะคะ เห็ดสุกง่าย นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้าวต้มกระดูกอ่อนหมู ใส่เห็ด ออรินจินะคะ เราก็จะใส่ ต้นหอมค่ะ ต้นหอม กระเทียมเจียวลงไป พร้อมกินเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวขอตักให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ โอ้ น่ากินมาก